พระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล และสถาบันเทคโนโลยีปทุมวัน กำหนดให้แต่ละสถาบันมีสภาคณาจารย์และข้าราชการ ปฏิบัติหน้าที่หลักสี่ประการเหมือนกันคือ หนึ่ง ให้คำปรึกษาและข้อเสนอแนะต่ออธิการบดี และสภามหาวิทยาลัย สอง แสวงหาแนวทางร่วมกันเพื่อพัฒนาบุคลากรและส่งเสริมการปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ สาม พิทักษ์ผลประโยชน์ของมหาวิทยาลัย และ สี่ เรียกประชุมบุคลากรเพื่อพิจารณากิจกรรมของมหาวิทยาลัย แล้วนำเสนอความคิดเห็นต่อสภามหาวิทยาลัย จากบทบาทดังกล่าว แม้ว่าสภาคณาจารย์และข้าราชการของแต่ละสถาบัน จะได้ดำเนินการตามบทบาทหน้าที่อย่างเต็มความสามารถแล้ว แต่การจะขับเคลื่อนภารกิจหลักดังกล่าวให้มีพลังและเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือร่วมแรงกัน ดังนั้น สภาคณาจารย์และข้าราชการจากมหาวิทยาลัยราชภัฏ สี่สิบ แห่ง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล เก้า แห่ง และสถาบันเทคโนโลยีปทุมวัน จึงได้จับมือกันจัดตั้งที่ประชุมขึ้นภายใต้ชื่อ ที่ประชุมสภาคณาจารย์และข้าราชการแห่งประเทศไทย หรือ ทปสท ขึ้น โดยมีเป้าหมายหลักร่วมกันคือ เสนอแนวทางในการพัฒนามหาวิทยาลัย ทั้งในด้านการบริหารจัดการ การบริหารงานบุคคล ด้านการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ได้มาตรฐานอุดมศึกษาที่เป็นสากล นอกจากนี้ที่ประชุมยังได้หยิบยกปัญหาสำคัญต่างๆ ทั้งในระดับท้องถิ่น ระดับชาติ และระดับนานาชาติ ขึ้นมาพิจารณาหาทางออกเพื่อเสนอแนะต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในรอบปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทปสท ได้ดำเนินงานด้านต่างๆ ดังนี้ จัดประชุมกรรมการบริหาร ทปสท เพื่อจัดทำแผน ปฏิทินการปฏิบัติงาน และพิจารณากำหนดวาระการประชุมสามัญ จำนวน สาม ครั้ง ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี และโรงแรมตรังกรุงเทพมหานคร จัดประชุมสามัญและสัมมนาวิชาการ โดยแต่ละครั้งได้มีการหยิบยกประเด็นปัญหาสำคัญระดับชาติขึ้นมาเป็นหัวข้อในการสัมมนา แล้วมีการสรุปประเด็นนำเสนอต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดังนี้ การสัมมนาหัวข้อ รัฐธรรมนูญใหม่ปฏิรูปประเทศไทยอนาคตใหม่ทางการศึกษา โดยได้เชิญวิทยากรที่เกี่ยวข้องกับการร่างรัฐธรรมนูญ และเชี่ยวชาญด้านการศึกษามาร่วมให้ความรู้และข้อคิด การสัมมนาหัวข้อ ปฏิรูปประเทศไทยสำเร็จได้ด้วยการปฏิรูปการศึกษา ได้เชิญสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ และสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ มาร่วมอภิปรายให้แง่คิดในการปฏิรูปการศึกษา ซึ่งผลจากการประชุมสัมมนาดังกล่าวได้มีการสรุปประเด็นเสนอแนะไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กรณีการเปิดปิดภาคเรียนตามอาเซียนที่ประชุมได้รับทราบถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นกับการเรียนการสอนนักศึกษาคณาจารย์บุคลากรตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้องในหลายฝ่ายจึงมีมติให้ยกเลิกและกลายเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันในสังคมซึ่งประธานทปสท.ได้ชี้แจงผ่านสื่อมวลชนต่างๆถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นจนนำไปสู่การศึกษาวิจัยที่กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้ กรณีธนาคารไทยพาณิชย์กำหนดคุณสมบัติการรับสมัครพนักงานจากผู้สำเร็จการศึกษาเพียง สิบสี่ สถาบันโดยไม่มีมหาวิทยาลัยราชภัฏราชมงคลและสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันที่ประชุมก็ได้นำประเด็นดังกล่าวมาพิจารณาแล้วจัดทำข้อเสนอแนะไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในด้านการบริหารจัดการให้เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลนั้นที่ประชุมได้ให้ข้อเสนอแนะในการสรรหาและการดำรงตำแหน่งของผู้บริหารกรรมการสภาและนายกสภามหาวิทยาลัยโดยได้จัดทำข้อเสนอแนะไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและนายกรัฐมนตรี ด้านการบริหารงานบุคคลได้จัดประชุมร่วมกับที่ประชุมประธานสภาอาจารย์แห่งประเทศไทยหรือปอมท.และศูนย์ประสานงานบุคลากรในสถาบันอุดมศึกษาหรือเชสจัดทำข้อเสนอแนะต่อร่างพรบระเบียบการบริหารงานบุคคลตลอดจนตั้งอนุกรรมการเพื่อยกร่างแก้ไขพรบระเบียบข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษาฉบับที่สามขึ้น ในด้านสวัสดิการชีวิตความเป็นอยู่และการเสริมสร้างขวัญและกำลังใจของบุคลากรในมหาวิทยาลัยนั้นได้ร่วมมือกับภาคีเครือข่ายเช่น ปอมท.ประชุมเพื่อพิจารณาประเด็นและจัดทำหนังสือไปยื่นหน่วยงานต่างๆเพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรมในการปรับเพิ่มเงินเดือน สี่เปอร์เซ็นต์ ให้แก่พนักงาน สี่เปอร์เซ็นต์ เยียวยาให้กับข้าราชการและ แปดเปอร์เซ็นต์ ให้กับข้าราชการเพื่อให้อาจารย์มหาวิทยาลัยมีอัตราเงินเดือนเทียบเท่าข้าราชการครูสังกัดสพท.อย่างไรก็ตามแม้ว่าเราจะได้เรียกร้องจัดทำข้อเสนอแนะแนวทางแก้ไขปัญหาการดำเนินงานของอุดมศึกษามาโดยตลอดแต่ปัญหาต่างๆก็ยังไม่หมดสิ้นและยังเกิดขึ้นอีกเรื่อยๆซึ่งสาเหตุหนึ่งน่าจะมาจากการขาดหลักธรรมาภิบาลในการบริหารงานดังนั้นการประชุมสัมมนาในวันนี้จึงใช้หัวข้อว่าธรรมาภิบาลหัวใจสำคัญของการปฏิรูปอุดมศึกษาซึ่งจะเริ่มขึ้นณบัดนี้